กฎหมายคุ้มครองประมุขฝรั่งเศสจับแกนนำต้านรัฐบาล คนทำป้ายดูหมิ่นมาครงคุก 2 เดือนปรับกว่า 700,000 ที่ฝรั่งเศสก็ไม่ปล่อยให้ใครมาย้ำเหยียบประมุขของประเทศตามอำเภอใจ ผู้โพสต์มีการเปรียบเทียบมาครงเหมือนกับผู้นำลัทธิทหารสุดโต่งสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ถูกตรวจสอบไล่ล่ามาลงโทษแล้ว ผู้กระทำผิดจะถูกลงโทษทั้งจำคุกและปรับฐานดูหมิ่นประธานาธิบดีรวมทั้งแกนนำผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาล วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าเจ้าหน้าที่ในเมืองอาวิยงของฝรั่งเศสได้มีการเปิดการสอบสวนหลังจากผู้โพสต์ปรากฏบนถนนมีการเปรียบเทียบประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ AFP รายงานโดยอ้างอิงสำนักงานอัยการของเมืองฟลอเรนซ์ เกาติเย่เจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้กระทำความผิดจะถูกจำคุก 2 เดือนและปรับ 7,500 ยูโร หรือว่า 8,110 ดอลลาร์สำหรับการยั่วยุที่ทำให้เกิดการกบฏรวมไปถึงปรับอีก 12,000 ยูโรสำหรับการดูหมิ่นประธานาธิบดีรวมเป็นเงิน 19,500 รวมเป็นเงินไทยประมาณ 7.24 แสนบาท โปสเตอร์ต่อต้านมาครงราว 30 แผ่นติดอยู่บนป้ายโฆษณาถูกค้นพบเมื่อวันพฤหัสบดี พวกเขาแสดงให้เห็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่มีผมงอกและหมายเลข 49.3 บนใบหน้า ซึ่งดูเหมือนหนวดสีดำขนาดเล็กเป็นการอ้างอิงถึงมาตรา 49.3 ของรัฐธรรมนูญฝรั่งเศส ซึ่งรัฐบาลได้มีการบังคับใช้เมื่อเดือนมีนาคมเพื่อผลักดันการปฏิรูประบบบำเหน็จบำนาญที่เป็นที่ถกเถียงกันโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากสภาแห่งชาติโปสเตอร์ดังกล่าวเป็นการจำลองภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วาดโดยศิลปินกราฟฟิตี้ท้องถิ่นในลานจอดรถของอาวิยงเมื่อเดือนที่แล้วจิตรกรรมฝาผนังถูกทำลายอย่างรวดเร็วตามคำร้องขอของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นการปฏิรูปเงินบำนาญของมาครงซึ่งก็จะเพิ่มอายุเกษียณจาก 62 เป็น 64 ปีซึ่งได้จุดชนวนการประท้วงในปารีสและเมืองอื่นๆบางแห่งก็มีการลุกลามเป็นการจลาจลและการปะทะกันกับตำรวจการใช้มาตรา 49.3 ถูกฝ่ายค้านและประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงก่อนหน้านี้ในปี 2021 เจ้าของป้ายโฆษณารายหนึ่งถูกปรับเป็นเงิน 10,000 ยูโรจากการวาดภาพมาครงเป็นผู้นำทหารสุดโต่งเยอรมนีสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อประท้วงข้อจำกัดของโควิดผู้ประท้วง 3 คนจากชุมชนเซเลสตัดใกล้กับชายแดนเยอรมนีถูกตั้งข้อหาทางอาญาหลังจากที่มีการแสดงท่าทางลามกอนาจารใส่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสระหว่างการเดินทางเยือนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทั้ง 3 คนมีการยอมรับในข้อหาดูหมิ่นบุคคลที่มีอำนาจรัฐอัยการแคทเธอรีน โซริตามินาดแห่งเมืองกอร์มาที่อยู่ใกล้เคียงประกาศสำหรับการชูนิ้วกลางให้กับผู้นำของพวกเขาชายและหญิง2คนอาจถูกลงโทษจำคุกสูงสุด 1 ปีและปรับ 15,000 ยูโร ผู้ประท้วงซึ่งไม่มีประวัติอาชญากรรมใดๆ มีอายุระหว่าง 23-42 ปี พวกเขาจะขึ้นศาลในเดือนกันยายนนี้ บุคคลที่ 4 ถูกจับกุมเช่นกัน แต่ก็ยังไม่ถูกตั้งข้อหา เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ มาครงเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักในขณะที่เขาเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อพยายามที่จะโน้มน้าวให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกเขาและก็เห็นคุณค่าของแผนปฏิรูปเงินบำนาญที่เขาลงนามในกฎหมายเมื่อต้นเดือนเมษายนท่ามกลางเสียงคัดค้านจาก 2 ใน 3 ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง กฎหมายเพิ่มอายุเกษียณขึ้นอีก 2 ปี และระยะเวลาของการจ้างงานที่จำเป็นในการรับเงินบำนาญเต็มจำนวนทำให้กลุ่มผู้รับบำนาญที่รอมาทั้งชีวิตรับไม่ได้ มาครงเลือกเวลาที่ประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจเท่ากับเป็นการซ้ำเติมชีวิตของประชาชนคนธรรมดา ขณะที่รัฐบาลและเศรษฐีทั้งหลายไม่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายใหม่นี้ เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ประชาชนสุดจะทน จึงเกิดการประท้วงยาวนานจลาจลหลายแห่ง ในขณะที่ผู้นำประเทศก็เดินสายหนีหน้าไปจีน เพื่อทำการชักจูงจีนให้เทรัสเซีย แม้ไม่สำเร็จแต่ก็ได้โครงการและการจัดซื้อมูลค่าก้อนโตจากจีน จุดยืนของมาครงยังเร่งเดินหน้าหนุนยูเครนต่อไปทั้งทางทหารและการเงิน ขณะที่ปากบอกต้องการสันติภาพหนุนจีนเดินหน้าเจรจา แต่ก็ส่งอาวุธให้ยูเครนทีๆรับปากทุกอย่างที่เซเลนสกี้ขอในที่ประชุม G7 จากนั้นก็มุ่งหน้ามองโกเลียเจาะเพื่อนบ้านรัสเซียต่อไม่กลับบ้านเหมือนเซเลนสกี้เปียบ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีได้มีการจัดการประชุมทวิภาคีที่มีประสิทธิผลกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส และหารือในประเด็นต่างๆมากมาย รวมถึงความร่วมมือในด้านการค้าและเศรษฐกิจ การผลิตร่วมและการผลิตในภาคกลาโหม และความร่วมมือด้านนิวเคลียร์พลเรือน ผู้นำทั้งสองพบกันนอกรอบการประชุมสุดยอดของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้า หรือว่ากลุ่ม G7 ที่ฮิโรชิมา ในระหว่างพูดคุย พวกเขายังได้มีการหารือกันถึงการเยือนฝรั่งเศส ที่กำลังจะมาถึงของนายกรัฐมนตรีโมดี ในเดือนกรกฎาคมนี้ เนื่องในวันบัสตี กระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศสแถลงว่าการพูดคุยครอบคลุมประเด็นต่างๆ มากมาย รวมถึงความร่วมมือในด้านการค้าและเศรษฐกิจ การบินพลเรือนพลังงานทดแทน วัฒนธรรม การผลิตร่วม และการผลิตในภาคการป้องกันประเทศ ความร่วมมือทางนิวเคลียร์พลเรือน พวกเขาตกลงที่จะขยายความร่วมมือไปยังโดเมนที่ใหม่กว่า โมดีจะมีการเข้าร่วมขบวนพาเหรดวันบาสตีในกรุงปารีสในปีนี้ ในฐานะแขกผู้มีเกียรติในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ กองกำลังติดอาวุธของอินเดียจะเข้าร่วมในขบวนพาเหรดพร้อมกับกองทัพฝรั่งเศสในโอกาสครบรอบ 25 ปีของหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อินเดียและฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีโมดีตอบรับคำเชิญของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสแล้ว ขณะที่ประเทศฝรั่งเศสก็มีการสงบชั่วคราวต้อนรับเทศกาลคานงานร่วมเซเลบริตี้และดาราทั่วโลกสหภาพแรงงานยอมถอยแต่นัดชุมนุมและหยุดงานประท้วงอีกเดือนมิถุนายนนี้